พี่เมย์เขาส่งมาค่ะส่งมาที่นี่ค่ะที่พูแมนกรุงเทพจีนะคะซึ่งบนโรงแรมนี้เนี่ยนะคะชั้น37เนี่ยเขามีร้านอาหารที่ชื่อว่า Scarlet Wine Bar and Restaurant นะคะมีไวน์เสิร์ฟกว่า150ชนิดนะคะแล้วก็ยังมีอาหารนะคะที่เชฟมิชลิน2ดาวเนี่ยดูแลควบคุมทุกอย่างด้วยนะคะที่สําคัญค่ยคะยังมีเชฟมิชลิน1ดาวอีก1ท่านนะคะที่เป็นหัวหน้าเชฟอยู่ที่นี่อาหารนี่น่าจะเป็นยังไงบรรยากาศจะสวยแค่ไหนตามมาเลยค่ะ นี้นะคะมินก็อยู่ที่ร้านสการ์เลตแล้วค่ะของโรงแรมคูแมนกรุงเทพจีนะคะซึ่งรายการของเราเนี่ยไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเราก็ต้องมาติดตามนะคะว่าวันนี้เนี่ยเชฟเขาจะทําเมนูเด็ดอะไรให้เราทานกันแล้วเราก็ต้องมาถึงตรงนี้เลยค่ะมาพบกับเชฟทั้งสองคนสวัสดีค่ะสวัสดีครับโบจูโบจูแอบพูดได้เคยเรียนตอนมัธยมในแค่นี้โบจู What kind of food you gonna provide us today? Qu Est-ce que vous allez faire comme euh? Alors, je vais, je vais vous faire des très très belles escalopes. Voilà. Ah, escalopes. Ah, voilà. Oui, d'âne, hein. Ouy, grand. It's very big. Oui oui, very very nice. C'est la pêche locale ici. Ah. Voilà. Only one menu or only one dish or you got two dishes for today? Two dishes. Et we will prepare some uh, some voilà. lamb too. Lamb. Yes. Voilà. Rack allez. of lamb. นะคะก็เป็นแกะ ah, จะบอกว่าเซร์อันโา,า,า,าสวยงามมากนะคะน่าทานมากคราวนี้เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกดีกว่าจานแรกของเราจะเป็นอาหารพิเศษของที่ร้านสกาเลตนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรสชาติจะเป็นยังไงต้องไปชิมกันตรงด้านนู้นค่ะมันเนี่ยทำอาหารให้เราทานกัน2จานด้วยกันนะคะคราวนี้นะคะจะมาชิมกันละค่ะว่าแต่ละจานามีรสชาติยังไงบ้างนะคะแล้วก็เมื่อกี้2จานน่าทานมากนะคะรอ Oh, what what we gonna start now with, with mm. this this one? Yeah. What, what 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 is this one? A pike uh, dumpling uh, soufflé. It's a uh, French name, right? Yeah. Ah. It's uh, okay. it's done by a pike fish. It's a water fish, and we do a mousse and uh, we gratinated. And uh, this dish is a it's a really. Uh, มานูเอลมาร์ตินีสดิชอันนี้ก็เป็นหนึ่งในจานของคุณมานูเอลนะคะซึ่งเขาทำมาจากปลานะคะ import from France right เป็นปลาที่เอามาจากประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะแล้วเขาก็เอามาทำให้มันเป็นมูสเนี่ยโดยการใส่อาจจะเป็นเนยแล้วก็แบบเป็นสูตรลับของเขาอย่างี้นะคะ y o u r special sauce right like a you could use some like a egg butter something like that but cream uh, eggs เผ e ดชีสซอสอะไรแบบนี้เรา e บบ a ่า e ละแล a และและและแ e a l ละแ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 ล้และและแ s a ่ละแ a ะแ o ะและ a ละ e ละแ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 ละ i ละและและ e ละแ e ะแล e t ละและ s ละแ e ะ b e e f c h และและและแะะแะแนะคะแนะะแลแล a f l l e i e Mille. of French French dessert right? Exactly. Okay, so what I'm gonna start with taste now. This one yes. first fish first? Right. Oh, it's so salt, yeah. salt. A little bit salty, but you can feel the fish. Yeah. It's exactly. so good. And another one, which one? Next. Scallop. Yeah. Wow. wow. Okay, yeah. Mm, yeah. it's good. Yeah? Really. Right? Yeah. Exactly. And next. The which one, one is next? Uh, one oh, one. Right. The lamb. Ah. This mm. is my first time with lamb. Yeah? Why? I never tried no. lamb before. Really? Yeah, really. Yeah.

และมัน่นใช่พี่บอกว่าตุ่นถึง12ชั่วโมงนะคะสำหรับเนื้อจานนี้เนี่ยนะคะตุ่นถึง12ชั่วโมงด้วยกันคือตุ่นกันแบบครึ่งวันอะนจริงนี่ละจริงนะเริ่มนิ่มมากเป็นเมล<ว>็ดมันแบบละลายได้เลยค่ะเพราะว่าเขาตุ่นถึง12ชั่วโมง<ว>อร่อยมาก อร่อยมากเป็นแบบแก้มแก้มหมูอีกหนึ่งทีใหญ่ชาใหญ่ชาอร่อยจริงโอเคคราวนี้เรามาถึงจานหลักสี่จานแล้วนะคะคราวนี้เราลองของหวานกันบ้างของหวานว่าของหวานของนี่เป็นไงไงอันนี้เป็นแบบเหมือนมูสนะคะแล้วก็เป็นคล้ายๆพายมีสอันนี้เลยนแบเหมือนมูสนะคะแล้วก็เป็นคล้ายๆพาย La cuisson manque de cuisson dans les feuilles, ouais tu vois, sais a pas de que Non, non, il Il faut que je vois, le vois. il est Mille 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 feille. Mille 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 feille. Mille, mille feille. เหมือนแบบองฟองเศสไปภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมิโอเยเนี่ยคือแบบเหมือนแบบทับกันหลายๆชั้นแบบเป็นพันเป็นพันชั้นเลยก็คือได้เมนูนี้เนี่ยชื่อของเมนูนี้นะคะในภาษาอังกฤษนั่นเองอ่ะอร่อยมากวันนี้ต้องขอบคุณเฮ้ทั้งสองคนนะคะที่มาทำอาหารซ้งคิป thank you so much <Thank> you. for making me wonderful dish tonight <Yeah. S 1> คืนนี้ก็พ้าลุ่มลมตกแลวนะคะมิก็อยากจะ ขอชิมอาหารในแต่ละจานนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงขอบคุณมาก thank you very much ขอบคุณมาก thank you Thank much you, you. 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 so lovely dishes thank you อาวุธกบทุบบังก์ การเต้นรำทำครัวนะคะวันนี้พระราวรินจะสอนวิธีทำน้ำสลัดแบบง่ายๆ2แบบนะคะแบบกอเล็กกันเฮิร์บอันนึงอีกแบบหนึ่งเป็น g อเล็กแอนฮันนี่เฮิรนะคะง่ายมากค่ะ mm hmm. ก่อนแรกนะคะเราใช้นะคะหัวหอมใหญ่นะคะกระเทียมนะคะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะถ้าชอบแบบเผ็ดๆก็ใส่กระเทียมเยอะนะคะใช้ p า r ์สลียสดนะคะ แล้วว่าแล้วก็จะใส่เครื่อง herbs อะไรก็ได้ที่เป็น dry จะเป็น thyme จะเป็น Oregano แล้วแต่มีในบ้านนะคะแต่พยายามอย่าใช้ Rosemary นะคะเพราะจะติดปากอีกอันนึ้งนะคะคือดิชองมัสเตอร์นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใช้อันนี้เราจะทำเป็น h e r b and garlic นะคะเราจะใช้ red wine vinaigrette นะคะใส่เข้าไปนิดนึงชอๆๆ ใส่เข้าไปนะคะคราวนีนะะ้ใช้ที่ตีไข่ตีเสร็จแล้วหลือไม่ได้คือน้ำมันมะกอกวับเกลือพริกไทยนะคะถ้าชอบหวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาล แต่ไม่จําเป็นนะคะอันนี้จะออกรสชาติเป็นเปรี้ยวๆเข้มข้นหน่อยนะคะอีกอันนึงเป็น Herb and garlic Honey นะคะเหมือนกันเดะเลยค่ะใส่หัวหอมใหญ่ชวับกระเทียมนะคะ Fresh parsley นะคะ dry thyme แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ดีชองมัสเตอร์หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเพราะเป็นฮันีนะคะสีน้ำผึ้งจะเป็นอ่าสีใสๆเราจะใช้เป็นไวท์ไวน์วิเกอร์นะคะชออบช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 เสร็จนะคะที่ขาดไม่ได้คือน้ำผึ้งบีบเข้าไปนะคะคนที่ชอบหวานก็ใส่หวานเยอะน bon. จบปิดฝา คราวนี้น้ำมันประกอบเกลือพริกไทยคอนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะภยไม่ถึง5นาทีเราได้น้ำสลัด2แบบนะคะเป็นกอร์เลคเฮิร์บแล้วก็กอร์เลคเฮิร์บแอนฮันนี่ค่ะ น้องมินอาหารน่ารับประทานมากนะคะมืกี้นีที่โรงแรมพูแมนทำสแกลลวันนี้พัทระวรินก็ทำสแกลลเหมือนกันนะคะวันนี้เลือกที่จะใช้ฮอกไฮโดสแกลลนี่ฮอคไฮโดสแกลลบนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบว่าสแกลลบธรรมดานะคะท่านผู้ชมเพราะดูตัวเขาสิคะตัวบบเอ็กบเอ็กเลยแบะบะใหญ่มากแล้วสแกลลบนี้นะคะสแกลลบอันนี้เขา เขาไม่ได้เลี้ยงนะคะอันนี้คือโตแบบธรรมชาติ wild wild Hokkaido ส c a l o p นะคะเพราะว่าเกาะฮอกไกโดเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะเป็นเกาะที่มีคลื่นน้ําเย็นแล้วก็คลื่นน้าร้อนนะคะเหมาะมากสาหรับส c a l o p ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งอันก็คือ Hokkaido s c a l o ที่2คือน,นี้ค่ะ Dover e sole Do หรือภาษาไทยเรียกปลาตาเดียว แต่ไม่ค่อยไฮโซล่ละเรียกโดเวอร์โซดีกว่านะคะมาจากาทะเลที่แถวสเปนนะคะอีสเ e r ร์น l a ต t นิกโอเชียนนะคะ s า u t h of อ o นอร์เวย์มหาสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนีนะคะโดเวอร์โซเนี่ยปลาตาเดียวเพราะว่าอปลาเนี่ยมันจะแบนๆอย่างเงี้ยดูดิเอ๊ Ooh, แบนๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะจะดำเข้าไปอยู่ในในในเขาเรียกอะไรใน um ในโคลและในทรายตาเขาถึงอยู่ข้างบนสองเดยสองอันเนี้ยอยู่ข้างบนแล้วเขาจะมองขึ้นไปแล้วเวลามีปูหรืออะไรมามันก็แก่กํกกำกินนั่นแหละค่ะโดฟาสโซมันถึงบางไงฮะเวลาเขาอยู่ในทรายไอพวกปูหอยอกุ้งอะไรเงี้ยเขาจะไม่สังเกตว่ามีตัวสัปปะหลาดอยู่ในทรายนะคะเพราะฉะนั้นสองเมนอูอันแรกนะคะเราจะทำฮอกไกโดสกาลลอปนะคะเป็น กินกับร็อกก็ตสลัดนะคะเบาะนิดนึงว่าฮอกไคโดสแกลลอปเนี่ยไม่ต้องเซียนานเลยนะคะแปบ๊บเดียวไม่ถึง3นาทีในกระทะเราจะใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงแล้วก็ใส่เนยด้วยนะคะครึ่งต่อครึ่งนี่ใส่เนยด้วยน้ำมันมะกอกด้วยสำหรับฮอกไคโดสแกลลอปของเราก็ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ นี่ยคะไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะกับสกัลลเพราะเขาแบบมีรสชาติที่หวานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไปปรุงอะไรเยอะแยะมากมายเสียดายรสชาติของเขานะคะวางลงในกระทะนะคะด้านละ1นาทีนิดๆน,ดนะคะสกัลอบเนี่ยทั้งอันเนี่ยควรนทอดไม่เกินห้าเอไม่ควรสามนาทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเดลิเคทมากๆก็ทิ้งเขา สวยงามตามท้องเรื่องแล้วคราวนี้โด v ์เบอร์โซของเรานะคะเราจะทำโด o v เ r อร์โซ in brown butter brown butter คืออะไรเป็นเนยที่กลายเป็นสีน้ำตาลวิธีที่ทำนะคะเราต้องตั้งกระทะให้ร้อนจัดแล้วเ,เอาเนยใส่เข้าไปคราวนี้จะบีบมะนาวเดี๋ยวค่อยทำให้ดูแล้วกันพูดมากเดี๋ยวสแกลลลบแล้วโอเวอร์คุกนะคะ mm hmm. เจ้าจ้อทอดกล้วยเอ็งน่ากินซะเหลืเกินขอบีบมะนาวลงเข้าไปในสแกลอปนิดเดียวนะคะเน mm ี hmm. ่ยค่ะดอรปโซอีกตัวหนึ่งที่เนื้อปลาได้่ยเดลิเคทมากๆก็คือนวนนุ่มและมันๆเพราะฉะนั้นอย่าไปปรุงอะไรเข้ามากอย่าไปทอดเขาอย่าไปใส่เยอะแยะมากมายคือแค่เขากับเนยมะนาวนิดนึงคืองานแต้เจ้าอ่ะ โอเคสแกลหล็อกของเรานะคะข้างในสแกลหล็อกของเราต้องแบบดิบนิดนึงเป็นแบบซาชิมิอ้าวอ้าว้าวรู้ได้ยังไงว่าสุกลองกดแล้วมันจะเด,ด้งดึงดังดึงดังเหมือนตูดเด็กอะฮะนั่นแหละฮะสุกพอแล้ะเ <c oughs> นี้ยเนี้ยอันนี้สองอันนี้นิดนึงอือเห็นไหมคะกระทะอันนี้ควันเริ่มมาแล้วเริ่มร้อนจัดนะคะ เริ่มร้อนจัดพักเริ่มร้อนจัดคราวนี้เราตัดเนยมาเลยฮะและใส่เข้าไปฮะใส่เข้าไปแล้วก็ทิ้งให้เขาไปเนี่ยฮะหเห็นสังเกตสีของเนยเป็นสีน้ำตาลเขาเรียกว่า brown butter การที่เนยกลายเป็นสีน้ำตาลเนี่ยฮะมันจะให้รสชาติเหมือนถั่วน่านะฮะเนยรสถ,ถั่วแฮ้วิเศษ คราวนี้เวลามันกําลังผัดนะคะเ,เวลาเนยกําลังร้อนจัดนะคะเราจะบีบมะน,นาวลงไปเลยแล้วมันจะเกิดอาการทําให้มันเป็นเม็ดเม็ดสีน้ําตาลน้าตาลอันนี้ฮะจะอร่อยเรานี้มันจะมีกุบกๆุบกุบกรีไฟนิดนึงนะคะปลาโดวอ์โ,โซของเราก็ปรุงง่ายๆเกลือนะฮะ พลิกไทยใส่ใส่ลงไปน่าสวยอีกชิ้นหนึ่งใส่ลงไปว้าวาปลาได้ทานกับมันฝรั่งจะดีค่ะเพราะปลามันเบามากถ้าเราไม่มีสโตร์แล้วคาร์โบไฮเดรต ไปพร้อมกับมื้อเราอีก5นาทีเราจะหิวเพราะฉะนั้นกินมันฝรั่งจะดีนะคะหรือแครอทแครอทก็มีสตารชนะคะเนี่ยฮะแป๊บเดียวปลาเขาจะสุกแล้วแค่นี้เลยง่ายมากเร็วมากจานมานะคะเราจะวางสลับสิสนน yes And สุกแล้วค่ะไม่ถึงหะไม่ถึงกี่นาทีเองอ่ะ mm hmm. mm hmm. อือฮึอือฮึอ๋เนี่ยคะ่ะแล้วอีนเนยเนี่ยนะคะลาดไปเลยบราวน์บัตเตอร์ยัม my โอเคเสร็จหนึ่งจาน ตอนนี้จานที่3นะคะก็จะเป็นสปาเก็ตตีสกาลปนะคะสปาเกตตีสกาลปใส่กระเทียมเหมือนเดิมค่ะในกระทะก็ใส่น้ำมันมะกอกเกลือเอกับในน้ำมันมะกอกกับเนยนะคะเราจะซีซันสกลอปของเรานิดนึงนะคะ with s a l t and pepper เสร็จแล้วโยนเข้าไปในกระทะสวับเนี่ยนะคะผัดนิดนึงค่ะ อันนี้อย่านานมากนะคะเสร็จแล้วเราจะใส่กระเทียมเ้าว wow. กระเทียมลอบเลยเกลืออีกนิดนึฮงเคล็ดล uh huh. uh huh. ับของจานนี้คือใส่ไวา์ขาว uh huh. นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเตาแก๊สนะคะมันก็จะขึ้นฟลัมเบ้แต่ว่าบังเอิญเตาไฟฟ้าก็เลยไม่มีชวับชวับขึ้นมานะคะระหว่างแล้รอสแกลับอันนี้ให้สุกนะคะเราจะมาแต่งจานของสลัดร็อกเก็ตสลัดนะคะแล้วก็จะใช้ผักร็อกเก็ตเราจะใส่เกลือ กไทยน้ำมันมะกอกบาซอมิกแล้วก็ะมะเขือเทศสีดาที่ผ่าครึ่งแล้วใส่เข้าไปครุกจานเสร็จแล้ววางสแกลลอปของเรา ่ะไล้หนึ่งจานนะคะอีกหนึ่งจานนี่ถ้าไปพัทคานะคะสกกลลบเขาไม่ให้นะคะ5ตัวเขาให้แค่3แต่มาครัวพัทระวรินกินไปเลยไม่อัน้นอ่ะคราวนี้เอาสกกล,ลับออกนะคะเราจะเหลือเป็นซอสบัตเตอร์กระเทีและไวนเราจะใส่เนยอ,อีกนิดนึงนะคะใครกลัวอ้วนก็แย่หน่อยนะคะจานนี้แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี ดีเข่าไปว่าล่ะเคใส่อารอมาดนะคะอารอมาด uh huh. แล้วก็ผิกไทยเยอะๆแล้วก็ครกให้เข้ากันอือ uh หือ huh. อ uh ือ huh. ห uh ืออือหือ ขอชิมก่อนนะอร่อยใส่แจ๊กกะปิไปไหมแม่อือือสุดท้ายนะคะใส่พาร์สลีย์พาร์สลีย์สับ ยงานตามท้องเรื่องขออนุญ,ญาตนิดหนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะอาหารของเรานะคะเป็น Rocket Salad and Seared Hokkaido Scallop This is Brown Buttered Dover Sole and เป็น Scallop Parsley and Garlic Spaghetti โอเคค่ะวันนี้ก็ประสบความสำเร็จมากกับโดอร์เบอร์โซกับฮอกไกโดสแกล p ของเรานะคะก่อนเราจะปิดครัวนะคะขอขอบคุณมอร์ r n นฟอร์มสำหรับครั่สวยๆขอบคุณแฟรงเกสสำหรับเครื่องไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมและที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณบริษัทจอคอต้าที่นำแต่สิ่งดีๆมาให้พวกเรานะคะอยากกินแป๊บนึงสิ เขาไม่ลองนะพวกเองก็กินขวัญม้าตรงตกลางกำลังดิบพอดีอืมอืมแบบนั้นไหมครนะีะหนะวานมาก